สวัสดีครับทุกคน มาวันนี้มากินหมูกระทะด้วยกัน หมูกระทะแต่เช้าเลย หวายดูสีสันดิ มีกุ้ง มีหมู โอ้ มีครบชุดเลย ทำเองอยู่บ้านนะ ไม่ได้ไปร้านหรอก ทำเองอยู่บ้าน อันนี้ก็น้ำจิ้ม ว้าว น้ำจิ้มน่ากินมาก น้ำจิ้ม ดูสีสันดิ ดูน้ำจิ้มดิ ว้าย น่ากินสุดๆ น่ากินสุดๆ แฮะ อันนี้ มีหมู มีกุ้ง มีปลาหมึก นี่ อืม นี่ครบชุด นี่ signature หอมละ เริ่มหอมละ ดู กุ้ง ว้าว น่ากินสุดๆ